เอาบาดทีนี้ ตำพริกตำพริกตำหอม ตำตะไคร้เด้อพี่น้องบาดนี้เราเตรียมตัวแกงเห็ดฟดอีกแล้วเธอ เร็วๆเด้อฟดอีกแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผ่อนไว้ก่อน
ก่อนระดับเลยเด้
ฮะ ดับเลยบ่
บ่ดับ
เร็วๆแหน่มาเฮ็ดทำไมมันฟดแรงแล้วนี่ ผ่อนหลายๆย้านมันดับ อืม
ดับแล้วบ่ทึ
ดับบ่ บ่บ่ดับ มาเอาเห็ดมาใส่เลย
ดับจ้วย
นั่นบ่ได้ล่ะฟดบอกๆอยู่เด้อล่ะ
พูดอยู่ชุด
เออนั่น เพิ่นตำพริกตำกระเทียมอยู่อัน ต้มแล้วก็ฟดใส่หม้อเบิดบัดทีนี้ เอาสร้างมันเถาะมันเป็นน้ำยานาง นั่นเห็ดเราก็อยู่ในหม้อนั่นล่ะเดี๋ยวเพื่อนสาวเลาสิเอาใส่เตา
ดับเลยกันเถอะ
อืม ดับเลยแม่นบ่โอ้ได้จุดใหม่แล้วบัดทีนี้ หม้อมันน้อย หม้อมันสั้นมันน้อยมันก็ฟงออกตั่ว หม้อน้อยโพด
แล้วฉันว่าเห็นบ่หลายฉันก็เลย
<laughs> มันก็ออกน้ำมันก็ฟดขึ้นมันก็ได้การแล้วเนาะเห็ดมันนั่น ออกน้ำมันก็หลายอยู่เดะบ่แม่นน้อยน้อยเดะ เดี๋ยวมันก็สิได้ครึ่งหม้อพู้นล่ะ เพราะว่ามันนั่น มันละหวาดเสียวใช้เตาแก๊สแนวนี้มาจุดใส่ล่ะ ติดล่ะ แม่นบ่ติดบ่ เออหวาดเสียวเว้ย ติดแล้ว ฟดสองเที่ยแล้ว เขาก็สิบอกว่าเอาหม้อเอาเห็ดใส่เอาเห็ดใส่ เร็วๆเร็วๆสิว่าตั่ว <laughs> เอา ฟดบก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 ก็เอาเกลือเอา ตะไคร้เอา พริกตำลงใส่ ใส่เลยเออ
พอดีละ
ก็พอดีมันจะออกน้ำนำก้นดอก มันบ่ถูกฝนมันจะบ่อั่น มุ่นคันมันถูกฝนมันจะมุ่น แต่วันนี้เราไม่ได้มีบวบใส่เนาะถ้าวันนั้นเราเอาบวบใส่
แข็งเนาะ
อืมกินแข็งๆโลดบัดทีนี้เรา กินแข็งๆเลยว่าซั่นเลาว่า เอาน้ำปลาแดกใส่ ผงนัวใส่มันก็พอดีมันจะออกน้ำนำก้น
พอดีเลย
อืม จั่งได้กินเห็ดแข็งๆ ต้มบักมี่พร้อมแม่นบ่ ต้มในบักมี่ เลาเฮ็ด เลาต้มในบักมี่พร้อมเด้อ มาเฮ็ดอยู่บ้านเพื่อนสาว บ้านเจ้าของบ่ได้เฮ็ดดอก แกงอยู่บ้านกินผู้เดียวก็บ่เบิด บ่อยาก บ่อิ่ม บ่แซ่บ กินผู้เดียว แล้วมากินตำบักหุ่ง เลาฝาน ฝานบักหุ่งให้เพิ่นแล้วว่าหั้น จักสองยุบนี่ล่ะให้เพิ่นตำ เจ้าของก็สิจ้ำน้ำปลาแดกแบ๊บแบ๊บแบ๊บจักเล็กจักน้อยไป แซวไปจั่งซั้นล่ะ ก็กินแหน่แล้วล่ะ กินดู๋แล้ว เนาะ เดี๋ยวมันก็ฟดบบบบบบขึ้น นั่นเห็นบ่คราวเดียว หม้อมันบางคราวเดียวมันก็ฟด เดี๋ยวเพิ่นสิใส่น้ำปลาร้าเด้อบาดทีนี้ แกงเห็ดต้องใส่น้ำปลาร้า ใส่น้ำปลา ใส่ผงนัว ชูรส แล้วก็พอสุดท้ายเวลาเราสิปรุงเราก็ใส่ผักอีตู่ ตัวบ่ใส่ผักขาบ่
เสร็จแล้วพะค่ะ
เอ้า มันคือต่อทางตัวนั่นเดะ
อ้ายเด็ดแล้วว่า
บ่ แล้วแต่ แล้วแต่มัก ตามใจ เห็นมักผักขานั่นดอก
เด็ดแล้ว
เธอก็เอามาใส่จักสองสามกางติล่ะเธอมักแหม เพราะมันหอมแหม
กลางเสร็จแล้วมันมีแต่ใบแก่
ก็นั่นล่ะใบแก่มันก็หอมเดะคันเธอมัก
เอากินมันก่อน
เออ เธอมักเธอก็เอากลิ่นมันล่ะ เพิ่นมักตั่ว เพิ่นมักผักขา ผักชะอม มันใหญ่บ่ทันว่าซั้นเลาว่า เอาแต่กลางมันมาถูกกลิ่นหอมหอมก็เอา ถ้าตัวมักหวา พูดถึงคันคนมัก ถ้าบ่มักก็บ่ใส่ผักขาหรือชะอม เราบ่ต้องใส่ นี่ฟดอีกแล้ว บุบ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 ขึ้นอีกแล้ว บ่โดนดอก เพราะว่าเห็ดมันบ่ได้ต้มโดนปานนั้น สามสี่นาทีมันก็สุก เพราะว่าเราใส่เตาแก๊ส เตาแก๊สนี่มันสุกเร็วนะพี่น้อง มันจะสุกเร็ว อืม พู้นกำลังฟดบุบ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 
อันบักกูดก็หลายหลายเด้อเธอบ่ได้ไปสระผม
เออ โอเค โอเค แม่นอยู่ เอาไปสระหัวคือสิเซาคันเนาะ ดีเดะล่ะไปล้างถ้วยเอาไปใส่นั่นใส่นี่ เอาใส่น้ำตำบักหุ่งก็ได้เดะล่ะ น้ำมันน่ะ ก็บ่ค่อยได้กินดอก เพราะอยู่ผู้เดียวก็คือบ่ค่อยกินตำตำเติมเติม แต่ว่าคิดว่าห่ามื้อใดอยากปลาทู สิเอาปลาทูมาตำแหม จ้ำข้าวเหนียว แล้วก็ฝานหอมแดงใส่จั่งซี้นะ ไปกินอาหารแปลกแปลกของอีสานเรา
ลวงน้ำพุ่นเด้อเธอ
บ่ลวงดอก
ลวงบ่
บ่บ่
มืดแล้ว
เราก็ต้องใส่ผักอีตู่ลงไป เราก็ต้อง
จักหน่อยเนาะ
อืม มันก็ต้องได้ซดน้ำแหละ มันก็บ่ถือกับลวง
จักหน่อยสักก่อน ย่านมัน
ใส่น้ำปลาแดกแล้วบ่
บ่ยังไม่ใส่อะไรให้มันอันลวกกันเฮ็ดสักก่อนนี่
พู้นน่ะ ฟดบบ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 ล่ะ เห็นบ่พู้น ห่าพี่น้องอยากนำเนาะ ฟดบุบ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 ล่ะ และอีสาน จริงๆหม้อมันขาวนะพี่น้องแต่ว่า ลืมดูแล้วไอ้ตะไคร้อิหยังก็ ยานางน่ะมันฟดขึ้นมาใส่หม้อมันเลยกลายเป็นสีน้ำเงินเนาะจริงๆหม้อมันขาวเด้อ บ่บ่ได้สกปรกเด้อ เอาบัดทีนี้ ฟดบุบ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 ล่ะ มันสิย่างไปตำบักตำบักหุ่งพร้อม เจ็ดนาทีล่ะสงสัยสิตำบักหุ่งพร้อมสิเป็นสิบนาที แกง เห็ด ใส่ย่านาง บัดสิปรุงก็ใส่ใบแมงลักฉันจะย้านแต่น้ำเธอละฟดโลกหม้อออกหม้อนอกหม้ออีกอยู่เดี๋ยวนี้ เอา บ่ฟดตั่ว บ่ฟดออกนอกหม้อตั่ว
อยู่
เอาตำบักหุ่งต่อบัดทีนี้ แม่ค้า ตำบักพริกกระเทียม
มันได้ล้างอีก
พร้อมที่จะตำ
บักนาวมันดกอยู่เดะแต่ว่ามันมันบ่ขึ้นมันบ่ขึ้นมันแหย่กัน
อิหยัง อิหยังบ่ขึ้น
มันเลยขึ้นหน่วยใหญ่
บักนาว
อือ มันแหย่กัน
ยับยับครกไปจักหน่อยก่อนน่ะ เอออย่ามันตก เตรียมตัวตำ เอาล่ะมันสิเผ็ด หยอไว้แหน่ความเผ็ดนั่นมันสิกินนำบ่ได้ ถ้าอยากเอาใส่เคียงซั้นบัดนี้ ใส่เคียงบัดนี้แกงแกง มันยุบแล้วบัดทีนี้ใส่เคียงได้แล้วบัดทีนี้ เออมันก็พอดีแหละ นั่นล่ะมันจั่งได้ซดน้ำ นั่น
แต่ว่าฉันฉันคิดนำเห็ดอันนี้เด้อเดี๋ยวเห็ดยูคานี่
ทำไมอ่ะ
ย้านมันบ่ทันได้เปื่อย
โอ้ยแป๊บเดียว แป๊บเดียว
พอแล้วบ่
เออ ทำไมล่ะใส่เครื่องปรุงก่อนมันก็ไม่เป็นไร ใส่ไปโลดก็ต้มต่ออีกสองนาทีก็ได้บ่เป็นหยังใส่เครื่องไว้โลดเราสิได้เอาคลิปลงนี่ให้มันได้สิบนาทีก็เอาลงคลิป มันก็พอดีแล้ว เดี๋ยววิธีวิธีหนึ่งที่สิบอกเด้อ เอาข้าวเหนียวใส่ นี่
คือบ่ว่า
ใส่ใส่ข้าวเหนียวตัว บ่หมายถึงว่าเอาข้าวเหนียวใส่ทดสอบวิธีว่ามันเบื่อหรือบ่เบื่อ
โอ้อันนั้นโอ้เคยอยู่
เออเคยเฮ็ดอยู่แม่นบ่
อืมแต่ว่าบ่พอ
คันเคยเฮ็ดก็เปิดให้แหน่นี่มือมือเดียวเปิดบ่ได้นี่ ลองหยิบลองใส่จักคำหนึ่งเนี่ยพอทดสอบเบิ่งเนี่ย อืม
ข้าวเหนียวก็ร้อนๆพี่น้อง
อืม นั่นหยิบมาหน่อยหนึ่งนี่นั่นล่ะเอาลงไป บาดนี้สักพักหนึ่งเราก็ทาวขึ้นเราปรุงเครื่องซะก่อน เราก็ทาวขึ้นมาชิม ถ้าข้าวแดงแสดงว่ากินไม่ได้ ข้าวไม่แดงแสดงว่ากินได้ เป็นข้าวบ่เบื่อ เห็ดบ่เบื่อ แต่ว่ากินมาสามมื้อแล้วก็บ่เห็นเป็นหยังล่ะ ก็เห็ดเดียวกันนี่ล่ะ ยายก็แกงสองเทื่อ เจ้าของก็แกงเทื่อหนึ่ง นี่ล่ะเป็นสามเทื่อนี่ล่ะเทื่อที่สี่ ใส่น้ำปลาร้าเด้บัด ใส่น้ำปลาร้านัวๆ โอเค น้ำปลาร้านัวๆ ใส่น้ำปลาร้าลงไป น้ำปลาร้า ก็พอดีล่ะ น้ำน้อยหลายมันก็เวลาปรุงมันก็ขุ่นโพด มันบ่ได้ซด อืม โอ้ ถ้ามีบวบเนาะ เข้าท่าเลยเนาะ สีสวย
ออกหวาน
มันจะออกหวานๆดีนะ บวบมันจะออกหวานๆ บวบก็อยู่พู้นล่ะบ่ได้ขี่เลยไปพู้น บ่ได้คุยกันรู้เรื่องมื้อเช้าคาเขาเจ้ามาฉีดยากันยุง เอาใส่ผงนัวแล้วบ่ เอาซิมบาด เป่าพร้อม ซิมน้ำก่อน
<laughs>
ซิมน้ำ เอา เป็นได
แซ่บบ่เนาะ
แซ่บว่าซั้น อ่ะแซ่บเอาผักอีตู่มาใส่บาดนี้เว้ยแซ่บบัดนี้เอาอีตู่มาใส่ ของดีอีสาน ใบแมงลัก ทิ่มบุ๊บลงเลย อืม เปื่อยยังอะเห็ดอะ
เกลือก็ใส่ค่ะ
เปื่อยแล้วมั้งใส่เลยอะ โอ้ใส่ใบมะขามพร้อมบ่เดี๋ยวนี้โอ้เพิ่นมักส้มปล่อยๆ แต่แต่ว่ามันก็เข้ากับไอ้อีนี่ผักผักติ้วหรือผักไทรก็ได้เดะ อยู่นามีผักไทร
เกลือมันผักใส่ซุมื้อเอออยู่เรือนยายหนู
แต่ว่า อืมแต่กี้ฉันก็ปลูกอยู่เดะบัดนี้พัง พังดินออก พังรั้วออก ถมดินเนาะก็เลยผักไทรก็ไปนำกันเบิดอาดลาด แต่กี้ปลูกของไว้กินโอ้บ่อึดนั่นมันก็ต้องเผื่อใส่ผักอีตู่นำเห็นบ่ตัวสิว่าน้ำน้อยมันบ่แม่นมันต้องฟดไปเรื่อยมันก็ยุบลงไปเรื่อยคือกัน เราก็ต้องเผื่อใบ ผักอีตู่ใบแมงลักหรือผักขาชะอมเรา ใส่แล้วเราสิหาข้าวที่เราถิ้มลงมาหั้นน่ะ นั่นเห็นบ่ข้าวมันขาวพี่น้องเห็นบ่นี่ ถ้าข้าวขาวจั่งซี้คือบ่บ่เบื่อเด้อกินได้ซิม อุ๊ยแซ่บเป็นตาแซ่บเธอ อุ้ยฟดบบๆๆๆมามาพี่น้องมากินนำกัน อืมบัดนี้เพิ่นก็สิ ตำบักหุ่งตั่วอันนี้น้ำหยังนี่ เพิ่นก็สิตำบักหุ่งตั่วเนาะบัดทีนี้ โป้งบัดนี้